ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมยังไงครับคุณพัฒนวิทย์อยู่สุพรรณนะ
อ่าสวัสดีครับ
อยู่อยู่อำเภออะไรครับเนี่ยสุพรรณบุรี
ฮะ
ผมอยู่เอ่อที่ดินอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซตำบลทับหลวงครับ
หนองตำบลอะไรนะ
ทับหลวงครับ
ทับหลวงนะทับหลวงหนองยาไซสุพรรณบุรีเนาะ
อืม
ครับเป็นที่ดินประมาณ
ครับ
มีอยู่กี่
สี่สิบห้าไร่ครับอ่ามีบ่อน้ำห้าไร่
มีบ่อน้ำด้วยแล้วอะไรอีกครับในพื้นที่นี้
ในพื้นที่ปัจจุบันให้เช่าอยู่ครับแต่สัญญาเนี่ยจะหมดสิ้นปีนี้นะครับแล้วเราอยากจะหาเกษตรกรที่ขาดที่ดินทำกินเนี่ยมามาทำในราคาที่ถูกมาก
อืม
อืมมาให้เขามาทำยังไงให้มาทำอะไรทำตามที่เราต้องการกำหนดหรือว่าให้เขาแล้วแต่เขาเราจัดสรรให้ตามความต้องการหรือยังไง
แล้วแต่เขาอ่ะเป็นเป็นแล้วแต่เขาอ่ะอยากให้ยึดหลักเศรษฐกิจของในหลวงอ่ะครับในหลวงรัชกาลเก้านะครับเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ไร่นาสวนผสมอะไรเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แต่เป็นเลี้ยงสัตว์เพื่อไม่ได้ฆ่าครับเลี้ยงสัตว์เพื่อเพื่อไก่ไข่อะไรเงี้ยหรืออยากเขาอยากทำอะไรทำได้
อืม อืมอันนี้เป็นที่ดินของน้องพันธวิทย์เอง
อืม
เป็นของคุณพ่อคุณแม่ครับ
เป็นของคุณพ่อคุณแม่
แต่คุณพ่อคุณแม่ให้ผม
แล้วแล้วคุณพันธวิทย์ไม่ทำเองเพราะว่าเราไปไปทำอาชีพอื่นอยู่หรือเปล่าครับหรือยังไงครับ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ
ทำงานกรุงเทพทีนี้ก็พอสิ้นปีนี้มันจะหมดอายุการเช่าเขาเช่าทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อ
ปัจจุบันเขาปลูกมันอยู่ครับปลูกมันแล้วเขาจะมาขอปลูกอ้อยแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะให้มันทำประโยชน์มากขึ้นให้ให้เบรกเรื่องปลูกอ้อยก่อน
อืม ครับ
อืม
อยากอยากจะให้คนอื่นทำด้วย
แล้ว อืม
ครับอยาก
แล้วเกษตรกรที่จะไปไปขอที่ที่จะให้ทำกินเนี่ยเป็นยังไงครับจะต้องไปอยู่ไปทำเช่าลักษณะเช่าหรือว่าจะให้ทำฟรีหรือว่ายังไงหรือว่ามีระยะเวลาไหมครับตอนนี้ที่คิดไว้
เป็นแปลงๆอย่างนั้นใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
คือที่คิดไว้เนี่ยเราถ้าถ้าถ้าเขาอยากมาเช่าเนี่ยเราอยากแบ่งเป็นแปลงเนาะแปลงละอย่างต่ำแปลงละห้าไร่เนาะแล้วก็
ครับ
ครับ
สี่ไร่เนี่ยเขาเขาทำกินได้เลยแล้วอีกหนึ่งไร่เนี่ยเราจะลงไม้ยืนต้นให้นะครับ
อืม
ครับ
เราลงไม้ยืนต้นให้แล้วแล้วเอ่อผู้เช่าคนสุดท้ายที่เราก่อนจะตัดขายเนี่ยจะได้ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเรา
อืม
อ่าฮะ
อืม
เป็นการเช่าระยะยาวกี่ปีวางแผนไว้
เป็นการเช่าระยะยาว
เอ่อถ้าเช่าเพื่อการเกษตรมันจะประมาณหกปีครับ
อ่าก็อันนี้ก็ตามสัญญากฎหมายสัญญาการเช่านะหกปีอย่างน้อยหกปีอ่ะนะอย่างน้อยหกปี
อืม อืม ครับ
นะครับหรือว่าถ้าจะต่อให้โอเคสัญญาเช่าหกปีแล้วก็ให้ต่อได้อีกอีกหกปีอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอาจจะ
อ่า
ได้ได้
ทำให้มันเป็นเป็นแรงจูงใจให้เขาว่าโอเคถ้าสิบปีนี่ฉันฉันเสี่ยงได้เลยใช่ไหมอาจจะสามไร่ห้าไร่ไม่อาจจะสามไร่ก็ได้นะครับบางทีครอบครัวเล็กๆไม่จำเป็นต้องทำเยอะ
อืม ครับ
ทำน้อยแต่ให้ได้ผลผลิตมาก
อืม
ไอ้ทำพื้นที่มากแต่ได้ผลผลิตน้อยมันก็ไม่ไหว นะครับคนอย่างที่คนสองคนนะครับคนสองคนห้าไร่นี้ก็ถือว่าเยอะไปนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าจะไปทำเอาความร่ำรวยมันก็ไม่ใช่นะเกษตรเนี่ยจะเอาความร่ำรวยมันไม่ได้นะแต่ถ้าทำเอาความสุขนะวิถีชีวิตนะความพอเพียงนะมีงานมีการทำนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูที่เป้าหมายด้วยใช่ไหมครับคุณพัฒนวิทย์เองก็ต้องการรักษาพื้นที่นี้ไว้ยั่งยืนนะนะไม่ต้องการขาย
เออ ใช่ ความสุขความมั่นคง อืม อืม อืม
ของครอบครัวบรรพบุรุษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะงั้นก็ต้องสิ้นปีนี้ไปก่อนสำหรับใครที่สนใจถึงจะต้องได้แต่ก็ต้องวางแผนล่วงหน้าแหละใช่ไหมว่าใครจะมาทำอะไรอย่างไร
ความจริงเราเราเกริ่นกับผู้เช่าเก่าไว้แล้วเขาเพิ่งตัดเก็บผลผลิตไปใช่ไหมฮะถ้าถ้ามี
ครับ
ถ้าสามารถรวบรวมคนที่สนใจได้ภายในภายในช่วงไหนเนี่ยเราสามารถคุยได้เลยครับแต่เพราะว่าเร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 าสามารถคุยกับผู้เช่าเก่าได้
อืม
อืม
ลองดูอย่างนี้ก็ได้ผมว่านะผมว่า ผมว่าคือถ้าฟังดูคุณ
พัฒนวิทย์
พัฒ
พัฒนวิทย์
ชื่อชื่อพัฒนวิทย์ใช่ป่ะครับ
พัฒนาวิทย์ครับ
โอเค
อืม
ถ้ามองในมิติก็คือเราอยากส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง นะครับไร่นาสวนผสมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คนที่
เอ่อน้องคิดต่ออีกนิดหนึ่งก็ได้ครับคิดต่ออย่างนี้เลยครับคิดเหมือนกับคนทำบ้านจัดสรรนะครับ
อืม
ถ้าคนทำบ้านจัดสรรก็แปลว่าก็ต้องออกแบบและสร้าง
อืม
ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราจะทำแบบแบบนี้นะแบบแบบโคกหนองนาเอาแบบเอามองโคกหนองนาโมเดลเลย
ครับ
แล้วก็มีต้นแบบโคกหนองนานะครับว่าโอเคตั้งแต่หนึ่งไร่เพราะว่าโคกหนองนามันทำได้ตั้งแต่หนึ่งไร่นะครับสามไร่กำลังดี
ครับ
นะครับมีทุกอย่างพร้อมแล้วก็วางไปสมมุติว่าใครต้องการนะเราเซตให้เลยครับ
อืม
นะครับแล้วก็คุณเลือกรูปแบบเอาพอเลือกรูปแบบได้เสร็จปั๊บเรามีรถที่จะ ซึ่งมีคนรับจ้างอยู่เยอะแถวภาคกลางเนี่ย
ฮะ
ที่จะมาขุดโคกหนองนาเนี่ย นะครับแล้วพอเสร็จปั๊บก็รู้เลยครับต้นทุนเท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นได้ เรียนรู้ได้มีความสุขกับตรงนี้ได้
อืม
เอออาจจะคิดวางเป็นแบบไปแบบนี้ไปได้ นะครับจากรูปที่ดินนะจากรูปที่ดินนะครับถ้าเราไม่ห่วงว่าขุดได้เลยได้นี่ก็ทำได้เลยถ้าเอาแบบโคกหนองนานะ
ครับ ทำได้เลย
เราไม่ได้ปลูกข้าวนี่ใช่ไหมปลูกข้าวคงจะคนจะไปปลูกข้าวคงยาก
ใช่
อืมอาจจะออกแบบอย่างนั้นดูก็ได้
คือผม ครับผมมาอยากออกแบบแล้วผมจะปรึกษาเพราะว่าผมไม่มีความรู้ด้านการเกษตรอันเนี้ยทำทำยังไง
อืม
อืมแต่ว่าที่ดินน่ะมีแต่ไม่มีความรู้เท่าไหร่อะครับเพราะเราทำแต่งาน
เอาอย่างนี้น้องพัฒนวิทย์ครับ
อืม
น้องเข้าไปที่เข้าไป YouTube ก็ได้เรื่องของรูปแบบของโคกหนองนานะครับมันก็ตั้งแล้วแต่ว่าแปลนว่าหนึ่งไร่แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน ใช่ไหม เรามีแปลนหนึ่งไร่ให้นะครับเล็กสุดหนึ่งไร่ นะครับสองไร่สามไร่เอาเต็มที่นะไม่เกินห้าไร่ แต่ว่าสามนี่กำลังดีกำลังดีเนี่ยคุณจะขุดโคกหนองนาเป็นรูปอะไรรูปหัวใจนะครับรูปโน่นรูปนี้นะแล้วแต่แล้วมีแปลนให้เลือกแล้วก็รถที่รับจ้างขุดพวกนี้ก็จะเก่งแล้วก็เขาออกแบบได้ด้วยนะรถที่ขุดเนี่ยเพราะฉะนั้นแค่เพียงสมมุติอะผมเป็นคนสนใจละอยากจะไปลองทำอยากจะลองใช้ชีวิตแบบนี้ดูบ้าง
อืม อืม ครับ
นะครับไปเริ่มต้นตรงนี้สักหกปีอ่าแล้วก็มีโอกาสได้ต่ออีกหกปีถ้าชื่นชอบใช่ไหมไม่ชอบคืนไปไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าถ้าบอกโอเคไม่ไหวแล้วคืนแล้วนะคุณพัฒนวิทย์นะผมคืนที่แล้วนะเลิกกันนะอะไรก็แล้วแต่ตกลงนะเออ
ใช่ อืม เออ ครับ
นะครับหรือใครอยากจะสวมต่อก็เข้ามาตรงนี้ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแล้วก็วางแผนให้เป็นโคกหนองนาไว้ก่อน
อืม
หนึ่งมีรูปแปลงที่ดินสองรูปแปลงที่จะขุดเป็นโคกหนองนา
อืม
แล้วก็เอาเลยครับครอบครัวหนึ่งหนึ่งครอบครัวนะครอบครัวละเท่านี้ค่าเช่าเท่านี้ปีละเท่านี้หกปีรวมแล้วเท่านี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราก็หาความรู้ทีนี้เราในฐานะเจ้าของที่
ใช่
เราคงไม่อยากให้คนที่มาอยู่แล้วก็มาตายอยู่ที่บ้านเราที่ดินเรา
ครับ
นะครับมาแบบไม่มีความรู้อยากทำแต่ไม่มีความรู้
อืม
เราหาผู้รู้มาหน่อยนะครับใครอะครับพัฒนาชุมชนครับ
อืม ใช่ ในพื้นที่เลย
นะในพื้นที่ที่หนองหญ้าไซนะมีพัฒนาชุมชนเขาช่วยดูตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ นักวิชาการการเกษตรนะครับ
ปราชญ์ชาวบ้าน อะไรเนี่ย
ไปเยี่ยมไปชมไปดูนะครับไปดูชาวบ้านไปช่วยแนะนำเนี่ยอย่าทำแปลงใหญ่ให้ทำแปลงเล็ก
อืม
และครอบครัวเล็กๆสองคนสามคนพออย่างเงี้ยครับ ลองหาความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงพี่มีไอเดียแบบนี้นะเปิดเติมต่อยอดกันแล้วก็ใครอยากจะเริ่มต้น ลองทำแบบนี้ดูนะครับก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้เหมือนกันนะครับคุณพัฒนาวิทย์ครับ
แล้วแล้วถ้าผมเดี๋ยวผมจะไปศึกษาศึกษาดูแต่ถ้าสมมติอยากจะขอความช่วยเหลือ ทาง NBT เนี่ยช่วย หาคน เข้าไปทำได้ไหมครับหรือยังยังไงดีผมศึกษา
ไป ไปไปคิดราคาให้พี่มาเดี๋ยวจะช่วยจะช่วยจะช่วย
อืม <chuckles>
อ่า
เออ
ใช่
ไร่ละห้าสิบเก้าบาท
ไร่ละห้าสิบเก้าบาทต่อเดือน
ต่อเดือน
ไปไหมพี่ถนอมเรา
อืม
ต่อเดือนต่อปี
<chuckles>
เดือนละห้าสิบเก้าบาทอ่ะปีหนึ่งเอ่อปีละตีได้หกสิบบาทนะ
น่าไปนะ อา
สิบสองหกเจ็ดสิบสอง
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบต่อปีต่อไร่ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย
ที่ที่ปลูกไม้ต้นเราไม่คิด
ไม่ใช่เนี่ย
จะ จะ
เออเจ็ดร้อยยี่สิบอ่าใช่ไหมอืม
ถูกมากเลยอะ
เอาว่าถูกมากอ่ะเอาว่าถูกมากอ่ะอย่างน้อยผมคิดว่าคนเจ้าของที่เนี่ยมีความสุขกับการที่คนอื่นได้มาทำแล้วก็มีความสุขกับตรงนั้นนะนะหรือเก็บเกี่ยวกันไป
อืม ครับ
ใช่
ด้วยกันก็ได้ใช่ไหม
ใช่ๆๆ
คือเราไม่อยากให้เขามาเป็นลูกไร่
ใช่
อ่าให้เขาเป็นเจ้าของจ่ายค่าเช่าถ้าเช่าซึ่งก็ถูกมากโอเคไหมห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนต่อไร่เนี่ยนะมันถูกมากนะมินนะปีนึงเจ็ดร้อยยี่สิบกว่าบาทเนี่ยนะ
ใช่ ครับ ถูกมาก
เอาตีว่าตีละปีปีละพันนะนะต่อไร่นะเออ
ถ้าตีละพันอืม
สามไร่ก็สามพัน
ครับ
นะครับคุณอยากได้ทำอะไรคุณก็ทำเอาเถอะ
อืม
เอออย่างนี้เป็นต้น
บ่อน้ำใช้ฟรีห้าไร่ครับ มีบ่อน้ำแล้วบ่อน้ำใช่
มีบ่อน้ำ บ่อน้ำที่เหลือมันจะต้องขุดแบบคลองไส้ไก่ครับมันต้องทำให้น้ำคืออย่างนี้ครับมันต้องวางแผนครับน้องพัฒนวิทย์ครับต้องวางแผนว่าในพื้นที่หนองหญ้าไซสุพรรณแถวนั้นสุพรรณด่านช้างหนองหญ้าไซมันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับหน้าฝนก็น้ำก็ดีก็นาก็โอเคนะแต่พอหน้าแล้งเนี่ยมันขาดน้ำเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ทำยังไงที่เราจะต้องวางแผนว่าในพื้นที่สี่สิบกว่าไร่เนี่ยนะครับมันจะต้องมีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับทุกแปลงครับเพราะฉะนั้นจาก
อืม
อืม
บ่อใหญ่มันต้องเป็นคลองไส้ไก่ไปเชื่อมให้ได้ทุกแปลง
อืม
แล้วก็ต้องปรับต้องต้องดูปริมาณน้ำว่าพื้นที่จำนวนเท่านี้ไร่เนี่ยจะต้องใช้น้ำทั้งปีเนี่ยกี่ลิตร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น จำนวนลิตรเนี่ยมันจะคำนวณได้จากพื้นที่กว้างกว้างยาวลึกแหละของบ่อ
อืม
นะครับบ่อเราลึกเท่านี้เราจะมีน้ำจำนวนเท่านี้ลิตรนะครับแล้วในหนึ่งวันเนี่ยมันจะหายไป
อืม ใช้เท่าไหร่
กี่ลิตรกี่เซนโดยหลักเนี่ยมันจะหายไปหนึ่งเซน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนวณพื้นที่กับความต้องการใช้น้ำซึ่งมันมีสูตรอยู่ครับไม่ยากครับ ลองลองปรึกษาพัฒนาชุมชนก็ได้ครับน้องพัฒนวิทย์ครับแล้วก็พอพร้อมแล้วก็ชวนคนไปไปไปทำตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าโมเดลแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ
รัฐทำได้นะ
อืม
จริงไหม
เอาพื้นที่ที่รัฐมีอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับและทำแก้จนแบบนี้ใช่ครับทำแก้จนแบบนี้แล้วหาครอบครัวเล็กๆไปอยู่เนี่ยนะ
เนี่ยให้เช่าอย่างนี้เลย ใช่ ครับ
คนที่เขาหาที่หาทางอยู่เนี่ยกับเราซึ่งเป็นเอกชนเป็นประชาชนที่ ไม่ได้หวังว่าจะต้องได้ค่าเช่ามากๆเพียงแต่ว่ารักษาพื้นที่ไว้แล้วใครมาทำกินทำอยู่ก็มีความสุขอ่ะ
อืม ครับ อืม
เออ
ดี
ลองดูลองดูเอามีอะไรทักทายทักพี่มาแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเป็นตัวช่วยให้ นะให้คนจะได้มีอาชีพนะครับน้องก็รักษาพื้นที่บรรพบุรุษเอาไว้ได้นะครับไม่ได้ต้องการหาประโยชน์หากำไรจากพื้นที่ตรงนี้เพียงแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าให้ฟรีเนี่ยคนจะไม่เห็นคุณค่าหรอกครับ
ใช่ใช่
นะฮะ
ครับ
เอาตามนี้นะน้องพัฒนวิทย์นะ
ได้ครับก็เดี๋ยวยังไงผมผมขอติดต่อพี่กลับไปอีกทีแล้วจะขอปรึกษานะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม ครับ เออ